เพิ่งจะเปิดวงนะคะ ก็มีตำนานอีกแล้วสำหรับลำซิ่งเสียงวิหคนั่นเองค่ะ
ค่ะ ผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับมื้อเปิดวงในวันที่ 1 เมษา 2567
ค่ะ
หมอลำซิ่งที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในยุคนี้
แม่น
หมอลำซิ่งที่พัฒนามาจาก เหมือนกันเลย ไม่ใช่พัฒนาสิ ของแม่นกน้อย
อุไรพรเนาะ ที่เพิ่น
หมอลำซิ่งยุค 90
แม่น แม่นค่ะ หลายคนก็ว่าเฮ็ดขาด
ทำถึง
เออ เฮ็ดถึง เฮ็ดขาด เฮ็ดแบบป๊าด มันเป็นหมอลำซิ่งหรือหมอลำหมู่ประมาณนี้แหละค่ะ
เป็นเสียงเดียวกันหมดนะคะ หมอลำซิ่งบ้านใด 10 11 นั่งร้าน 10 นั่งร้าน 11 นั่งร้าน สมาสูง สมาใหญ่คักแท้
แล้วคือมีตำนาน มีตำนานตั้งแต่วันแรก
เมื่อคืน
ค่ะ
คนเอาลงแซวซาพี่น้องแต่ก่อนถ้าสิเว้าถึงตำนานมันคืออีหยัง
ใช่
คนคือซากันแท้ ในมื้อคืนมันเกิดอีหยังขึ้น ต้องยอมรับนะคะว่าเสียงวิหคทำถึง บอสนกเพิ่นทำถึงเพราะว่ามันมีแบบหลายๆเพจออกมาโพสต์นะคะว่า
ค่ะ
ถ้าคิดจะทำคณะหมอลำซิ่งเหมือนเสียงอีสานยุค 90 นะคะ มันบ่มีผู้ใดมาเลียนแบบได้ง่ายๆ บ่มีผู้ใดที่จะมาเฮ็ดถึงเปรียบเทียบได้ขนาดนี้
ค่ะ
แต่ยอมใจนกพงศกรที่สามารถทำได้ขนาดนี้ และเพิ่นก็พากันคอมเมนต์เอารูปสมัยเสียงอีสานเป็นลำซิ่ง
ค่ะ
มาแบบช็อตต่อช็อตกับเสียงวิหค
แม่น ก็คือแบบสุดยอด สุดยอดในความ
เหมือนกันเลย อาจจะไม่ 100%
เพิ่นเฮ็ดออกมาได้ดี
แต่ทำออกมาได้ดีมากๆ
ค่ะ
สมัยแต่กี้ยอมรับเลยว่าสาวเนยเกิดบ่ทัน คณะหมอลำอันซิ่งของคุณแม่นกน้อย เกิดมาก็เป็นเสียงอีสานแล้ว แต่ว่าการที่จะเนี่ยพี่น้อง การที่จะมาเฮ็ดให้มันได้ขนาดเนี่ยนะ โอ้ บอสนกก็ต้องทุ่มเยอะมากๆ แล้วก็
ใช่
ทุ่มใจเด้อ ไม่ได้ทุ่มเงินทุ่มแฮง
ต้องมีใจด้วยแหละ นี่พี่น้องคะอันนี้ต้องขอบคุณ
เนี่ย
เป็นรูปภาพนี้นะคะ จากเพจหมอลำสตอรี่เนาะ ที่เพิ่นได้ตัดเป็น
ช็อตต่อช็อต
ช็อตต่อช็อต
ของเวที
แม่นกน้อยกับบอส
เสียงวิหคกับเสียงอีสาน
ใช่ เดี๋ยวพี่น้องคะ เดี๋ยวเอาแนวนอนก่อนเนาะ มันจังเบิ่งใหญ่ๆ เนี่ย
อันนี้คือเสียงวิหค อันนี้คือเสียงอีสาน
อ่ะ สาวเนยลองซูมเบิ่ง
นี่นะคะพี่น้อง นี่คือเสียงวิหค
ค่ะ
ที่เฮาเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ที่บอสนกเพิ่นเฮ็ดแบบถึงมากๆ และนี่คือเสียงอีสาน บ่ว่าสิเป็นป้ายเป็นหยัง สีคล้ายเคียงกัน
แม่น
การเฮ็ดเวทงเวที ใส่ธงใส่ธง พี่น้อง
คือกันแล้วเป๊ะมาก
และไม่ใช่ว่าเหมือนแล้วคนจะดราม่าว่าเลียนแบบนะ
เ
พิ่นก็เว้าอยู่แล้วว่าเพิ่นพัฒนา เพิ่นอยากแบบเอาแบบเสียงอีสานยุค 90 กลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ เด็กรุ่นใหม่จั่งเฮาเนี่ย เกิดบ่ทันและบ่ฮู้ว่าลำซิ่งน่ะ โอ้ มันต้องขนาดนี้หรอเพราะว่า
ใช่สมัยตะกี้เนาะ
เพราะว่าหมอลำซิ่งซุมื้อนี้ก็เวทีอิหยังปกติ นั่งร้านก็สี่ห้าห้องหกห้อง ก็สิมีของคณะคุณแม่แพรวพราวที่ว่าใหญ่มากๆ เป็นหมอลำซิ่ง แต่ไม่มีแบบนี้
แล้วคือสูงสุดๆ
สูงสุดๆ
ลางคนก็ว่า โอ้ย คิดฮอดเลย ลางคนก็ว่าพอได้เห็นรูปที่เอาเข้ามา
แม่น เอามา
มาต่อกัน
แปะให้เฮาเบิ่ง
คิดฮอดแม่นกน้อยแฮง คนก็ว่า เออ เวทีแบบนี้สูงๆ เออ คนข้างหลังก็เห็นศิลปินชัด
แม่นค่ะ
แสงสว่างคือเลิศ อิหยังเอ่ย ก็คือสุดๆ ค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
แต่เสียงวิหคทำถึงมาก
กะย้อนเวทีสูงนี่แหละค่ะพี่น้อง เกิดตำนานมื้อคืน เวทีสูงอีหลี เห็นแบบคนเบิ่งน่ะ ไปแบบเอายื่นมือตบตบตบ แต่ยังบ่ถึงแบบ
แม่น
ขอบเวทีเลย
ใช่ แล้วตำนานอีกครั้งคือ ยังไงสาวเนย เขาเห็นแล้วแบบ โอ้ พี่น้องคะ
ตอนนั้น
ต้องออกมาพูด
คนหน้าเวทีให้ทิปบอสนก อาอาย แล้วก็พี่แพรวธิดา เอาไม้สาวพี่น้องหนีบใส่เงิน
แม่น
ยื่นให้ศิลปิน
โอ้ย
อีกอันหนึ่ง บอสนกพงศกร เมบเอดเลดนอนเอาเงิน เพราะว่าคันก้มนี่หัวสักแน่นอน
แม่นค่ะ
เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าคนเอาเงินให้สิดึงเฮาบ่หรือจั่งใด เพิ่นก็พากันนอนแล้วก็รับรางวัลน้ำใจ สูงอีหลี สูงแบบโพดโพ
สักครั้งเนาะ เราต้องเป็นกับตาพี่น้อง
สักครั้งต้องเห็นกับตา
ถ้าได้ไปเห็น ให้ได้ สิถ่ายมาให้เบิ่ง ถ้าแบบทางเจ้าภาพเนาะ เพิ่นจ้างอยู่
ละแวกนี้
ใกล้ๆ เออ ค่ะ แต่ว่าเห็นบอสเพิ่นบอกว่า เนี่ย แค่แบบยังไงล่ะ คนโทรมาน่ะ ในการหาคิวงานน่ะ
ตั้งแต่บ่ทันได้เปิดวง มื้อวาน แม่น มื้อก่อน คนโทรมาหาแบบสิจ้างหมอลำซิ่ง จ้างหมอลำซิ่ง เออ
ก็คือ โอ้โห สุดๆ แล้วคือทางเพจอีก หมอลำสตอรี่เนาะ ออกมาโพสต์บอกว่าเนี่ย เสียงอีสานคือตำนานต้องคำสาป ไม่สามารถเอาผลงานตัวเองที่ขึ้นหิ้งมารีรันได้ เพราะมันก็คือเพราะต้นฉบับน่ะสูงมากเลยนะ สูงแล้วก็เด่นมาก มีแค่วงอื่นที่เลียนแบบได้ มีแค่วงอื่นที่เลียนแบบได้ แต่ว่าเขาอยากยังทำ
แต่ทำไม่ถึง
ใช่
หวงเครื่อง
หวงเครื่องก็คือมันไม่เหมือนกันพี่น้องคะ แต่ว่าชื่นชมบอสนกพงศกร
นั่นแหละค่ะพี่น้อง
ทำถึงมาก
บอสนกเพิ่นทำถึง เพิ่นบ่หวงเครื่องในการเฮ็ดต่างๆ นานา เหมือนมันจะมีหลายๆ วงคิดอยากทำอยู่ แต่แบบยัง
เหมือนกับ
ไม่ถึงอ่ะ
มันเฮ็ดบ่ได้ฮอดในจุดที่ว่าแม่นกน้อยเพิ่นสร้างขึ้นมา
สร้างไว้ นะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้แบบต้นฉบับมันดีมากๆ แล้วพอ ค่ะ คนสิมาเฮ็ดเอามาปรับปรุงเอามารีรันเฮ็ดใหม่จั่งซี้
แม่น
มันยากมากที่จะทำให้ได้ขนาดนั้น แต่บอสนกพงศกรเฮ็ดถึง อึ้งตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว ตั้งแต่เดือนใดก่อนๆ ที่เพิ่นโพสต์อันนั่งหาอันห้องอิหยังนั่งร้านน่ะเหรอ
อ๋อ
10 กว่าห้องนะพี่น้อง ตกใจ สาวเนยยังตกใจเลย
โอ้โห แฟนคลับก็คือแบบ เออ เนี่ย
แล้วแดนเซอร์อะ ไฟแสงสีเสียง ป๊าด หมอลำหมู่ หมอลำใหญ่
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อีกรูปหนึ่ง นี่
เสียงวิหค
ใช่ แม่นก
คักบอ อยู่ข้างบน คักบอ อันนี้น่าจะเป็นของเสียงอีสานเนาะ อันนี้เป็นของเสียงวิหค เนี่ยขนาดฉากตรงนี้ยังคล้ายกันเลย คือเพื่อนแบบเนี่ย ตรงเนี้ย ฉากตรงนี้ แล้วก็อันนี้ของเสียงอีสานเห็นไหม ทำถึงมาก บอกเลยว่าทำถึงที่สุด แสงนี่แฮงคัก หมอลำซิ่งยังสิคักขนาดนี้กะ เอิ้นว่าหมอลำซิ่งยุค 90 ซะ หมอลำซิ่งยุคที่ว่าเสียงอีสานตะกี้ เสียงอีสานมันก็บูมเนาะ บูมมากๆ เป็นหมอลำที่ตำนานมากๆ พอมาทำหมอลำหมู่ก็เป็นตำนาน เออ นั่นแหละ
แดนเซอร์ดูแบบมีอะไร แล้วก็ขนนงขนนกเนาะ ที่ว่า
แดนเซอร์แบบเกินไปมาก ยังงงเลยว่าแบบ อ้าว หมอลำซิ่งแดนเซอร์คักปานนี้บ่ พอซุมื้อนี้เห็นหมอลำซิ่งแบบแดนเซอร์ก็มีแต่แบบใส่ชุดแบบนั่นแหละ คือเฮาเห็นหลายๆ หม่องอะเนาะ
แม่นค่ะ
เห็นหลายชุดหมอลำซิ่งเด้อ แดนเซอร์แค่ห้าหกคน หกคน เจ็ดคน ไม่ขนาดนี้ อันนี้น่าจะ 10 กว่าชีวิตได้
เออ ต้องรอดูตอนต่อไปว่า จะมีอะไรปรับเปลี่ยนไหม จะมีอะไรปรับปรุงอีกไหมเนาะ เพราะว่าเพิ่งเป็นครั้งแรกในการอันขึ้น
เปิดวง
ในการเปิดวง
โชว์เมื่อคืนที่ผ่านมากอะ
ค่ะ
เอิ้นได้ว่าการตอบรับดีมากๆ นะคะ สำหรับหมอลำซิ่งเสียงวิหค ค่ะ นกพงศกรค่ะพี่น้อง
เพราะว่าคนให้การตอบรับ ให้การสนใจเยอะเกินคาด เกินแบบ ถือว่าแสดงความยินดีกับบอสนกมากเนาะ
ค่ะ
ที่สามารถเฮ็ดได้ขนาดนี้นะคะ โอ้ พี่น้อง เลิศ ยังไงก็ต้องรอชม รอติดตามตอนต่อไป ว่าจะแบบวันนี้จะมีศิลปินท่านไหนขึ้นมา วันนี้จะมีแดนเซอร์กี่คน วันนี้จะ นี่ค่ะพี่น้อง
แต่ที่แน่ๆ กับพี่ดอกเหมยอะไร คุณดอกเหมย แล้วก็นกพงศกรนะคะ เป็นคนค้ำวง ก็เป็นศิลปินประจำวง
ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องนะคะ ซอยเป็นกำลังใจให้กับคณะหมอลำซิ่งเสียงวิหค แล้วก็ให้กับบอสนกพงศกรอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาอายอาจจะไม่ได้มาทุกวัน เพราะว่าอาอายก็เมื่อคืนที่มาก็เพราะเปิดวงเฉยๆ
ใช่ เพราะว่าน้องก็ไปกับเสียงวิหค
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวคราวเรื่องเล่ามาบอกสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตข่าวคราวของเสียงวิหคอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ